สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องแป้งอีกแล้วนะคะ เช่นเคยที่ฟอร์ดสาขากัลปพฤกษ์เอเอเจ้าด้านหลังน้องแป้งเป็นใครกันก็ไม่ได้นะคะ เป็นรุ่นนี้เลย Ranger นะคะ DBL Sport นะคะ 4x2 ราคาเจ้าตัวน้องคันนี้อยู่ที่ 999,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งใหม่โหดจัดโอ้โหล่าสุดเลยนี่เลย ชุดเหล็ก EXTREME ของเรานะคะ มาจากร้านล้อโปรดิฟายนะคะ ร้านเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่จะแต่งชุดแต่งนี้นะคะคุณลูกค้า นี่เป็นไงหล่อเท่มากแล้วก็ตรงนี้จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัวห่วงแดงนี่ลากจูงได้จริงนะคะ 200 กิโลเลยทีเดียว เป็นไงคุณลูกค้าไม่เหมือนใครเลย เคยเห็นไหมชุดแต่งแบบนี้ไม่เคยเห็นแน่นอนมีคันเดียวในประเทศไทยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนี่ ล้อแม็กของเรานะคะ นี่ขอบ 20 ของ Oasis นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 33ทับ 12.5 R20 นะคะ เป็นไงยาง RT ตัวนี้สำหรับลุยเข้าสวนนี่มาพร้อมโช้คนะคะ ดูโช้คด้วยน้องแป้งใส่โช้คให้ลูกค้าด้วยนะคะ แค่นี้ขอบอกเลยแค่ชุดแต่งก็กระหน่ำแล้วนะคะ มาต่อกันด้านข้างค่ะคุณลูกค้านี่กราบข้างของน้องแป้งก็ดีไซน์นะคะทำให้รถดูใหญ่มากขึ้นนะคะ เป็น Victor Body Kit ดีไซน์ของเราชุดแต่ง Hamer เหล็กก็มาบันไดข้างนะคะ โอ้โห ตัวนี้ขอบอกว่าจัดเต็มนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 200 กิโลเลยทีเดียวนะคะ มานี่ สุดฮิตสุดฮอตของเรานะคะ Hamer Night Fury หรือศัพท์ภาษาวัยรุ่นนะคะ จะเรียกว่าเป็นแขนยาวปืนกลนะคะ จะมีตัวไฟบาร์ด้านหลังของเราด้วยนะคะ สามารถส่องสว่างมากเลย นี่กระบะท้าย เป็นไง FORD ก็มานะคะ ดูนี่มันจะทำให้รถดูใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นมิติที่ทำให้ดูใหญ่ขึ้นด้วยอะคริลิก Ranger ก็มานะคะดำเงา นี่ด้านท้ายของเรา กันชน Hamer Nova นะคะ Hamer รุ่น Nova นี่ลากจูงได้จริงนี่ลากจูงได้จริง เอ๊ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงซูมอีกนิดนึง HKS ก็มานะคะ คุณลูกค้า HKS ก็มาเขาบอกว่ารถนะคะคันนี้เสียงท่อดังบุมบัมบุมบัมเลยนะลูกค้า เป็นไงคันนี้ไว้สำหรับลุยเข้าป่าโดยเฉพาะเลย ลูกค้า request มายังไงก็ได้ขอให้แรงขอให้ลุย ลุยได้จริงแรงได้จริง ขอบอกว่าขอคันเดียวในประเทศไทยเท่านั้น ที่จะแต่งได้ชุดแต่งแบบนี้เดี๋ยวไปชมรอบคันกันเลยค่ะคุณลูกค้า
Tout le monde
Oh yeah.
Tourner la page,
Tout le monde.
ไม่เคยเห็นกันใช่ไหมล่ะ อยากได้แบบนี้ติดต่อน้องแป้งได้ที่ฟอร์ดสาขากัลปพฤกษ์เท่านั้นนะคะ หรือโทร 094-969-2466 และย้ำอีกทีนะคะ 094-969-246 มาหาน้องแป้งที่ฟอร์ดสาขา RMA กัลปพฤกษ์เท่านั้นนะคะ ไปที่อื่นไม่มีนะแบบนี้ บ๊ายบาย